AML Box สวัสดีครับ วันนี้ผมได้อุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง เอาไว้ใช้กับ เครื่องมือต่างๆ นอกจากเครื่องมือช่างแล้วใช้กับเครื่องมือ ทั่วไปในบ้านได้ด้วย เพราะว่ามันคือปลั๊กพ่วง หลายคนคงสงสัยว่าเอ๊ะแค่ปลั๊กพ่วงเนี่ยต้องเอามารีวิวเลยเหรอ ตัวนี้เนี่ย มันเป็นปลั๊กพ่วง แบบที่เป็นปลั๊กพ่วงของยุคนี้เลยแหละ ทำไมผมถึงใช้คำว่าปลั๊กพ่วงของยุคนี้ ถ้าย้อนความไปใครจำได้ยุครุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยปลั๊กพ่วงมันก็จะมีแค่นี้เนาะแค่2ขา แล้วก็ไม่มีสวิตช์ on off ไม่มีฟิวส์ ประมาณว่าเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้ได้เลย พอมายุคเราอัปเดตขึ้นมานิดนึง ก็จะเริ่มมีขาที่ 3 ก็คือมี ground แล้วก็มีสวิตช์ on off มีฟิวส์ไว้ตัดเวลาไฟมันเกิน พอมาถึงยุคนี้ ยุค IT เนี่ย มีแค่ output ไฟบ้าน 220 โวลต์เนี่ยมัน ไม่ได้ละนะครับ ยุคนี้เราใช้ เครื่องไม้เครื่องมือที่ชาร์จด้วย USB เยอะ ทั้งโทรศัพท์ iPad แท็บเล็ต เครื่องมือช่างหลายชนิดเนาะของเล่นลูกผมหลายอย่างก็ใช้ชาร์จด้วย USB เพราะฉะนั้นปลั๊กยุคนี้เขาก็เลยจัดมาให้เลยมี นอกจากจะมีไอ output ไฟบ้าน 220 โวลต์ธรรมดาแล้วเนี่ยแบบมี ground แล้วเนี่ยซึ่งมันเป็นมาตรฐานของยุคนี้เนาะเขาก็ให้ USB port มาด้วยUSB ตัวนี้ เราสามารถเอาโทรศัพท์มือถือหรืออะไรก็ตามที่ชาร์จด้วย USB เนี่ย เอาสาย USB มาเสียบชาร์จได้เลยไม่ต้องหา อะแดปเตอร์ไม่ต้องหาหัวแปลงละ แล้ว ความที่มันอัปเดตเนาะอัปเดตอัปเกรดขึ้นมา เรื่องความปลอดภัยนอกจากจะ เวลาไฟ overload นอกจากจะใช้การตัดที่ฟิวส์แล้วเนี่ย ปลั๊กตัวเนี้ยเขามีแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ข้างในนะครับ เอาไว้กัน overload อีกชั้นหนึ่งด้วยนี่เรียกว่ามาเต็มสำหรับ ปลั๊กยุคนี้ ปลั๊กตัวเนี้ย มันมีชื่อยี่ห้อว่า SUNTECH สีฟ้าพาสเทลสวยงามเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศเรานะครับไทยช่วยไทย มีมาตรฐานอุตสาหกรรมครบถ้วน ตามกฎหมายแล้วก็เพื่อความปลอดภัยโดยรวมๆของปลั๊กเนี่ยมันก็มีมอก.ของมันเองนะครับ มันมีชื่อว่าเดี๋ยวผมอ่านแป๊บหนึ่งมอก. 2432255 นี่คือโดยรวมของปลั๊กนะ แล้วแต่ละชิ้นส่วนที่เขาเอามาประกอบเป็นปลั๊กเนี่ยยังมีมอก.ของแต่ละชิ้นแยกไปอีกเช่น เต้าเสียบเนี่ยหรือบ้านเราเรียกปลั๊กตัวผู้เนี่ยก็มีมอก.ของมันนะครับ สายตัวนี้ยาว 5 เมตร ก็มีมอก.ของสาย สวิตช์ on off ตัวเนี้ยถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ off run เนาะ ก็มีมอก.ของมันอีก ตัว outlet ตัวนี้ ก็มีมอก.ของมันคือแต่ละชิ้นที่เอามาประกอบกันเนี่ยมีมอก.ของตัวเองเลยนะ นี่เป็นอะไรที่ดีมากนะครับแล้วก็ตัวนี้มีมาตรฐานความปลอดภัยก็คือมันจะมีม่านนิรภัย ม่านนิรภัยก็คือข้างในมันเนี่ย เวลาเราไม่ใช้งานเนี่ยมันจะมีฝาพลาสติกมาปิดไว้เนาะกันเด็กเอานิ้วแหย่ เวลาจะทำงานก็คือเมื่อปลั๊กขาปลั๊กเนี่ยเสียบเข้าไปมันก็จะกดให้ม่านนิรภัยเนี่ยเปิดออก ขั้วสัมผัสไฟฟ้ามันถึงจะไปแตะกันแล้วเกิดการจ่ายกระแสไฟ ก็เป็นมาตรฐานของปลั๊กยุคนี้นะครับ อีกเรื่องนึงเรื่องความปลอดภัยที่เขาให้มานอกจาก การกันไฟ overload แล้วเนี่ยก็คือเรื่องของวัสดุที่ใช้ผลิตตัวปลั๊ก เขาบอกว่าเป็นวัสดุ ไม่ลามไฟอะไรคือวัสดุไม่ลามไฟอันนี้ผม ขอนอกเรื่องนิดนึงที่ที่ทำงานผมเนี่ยมีห้องปฏิบัติการห้องนึง ตามสเปคคือผ้าม่านของห้องนี้ต้องไม่ลามไฟทีแรกผมก็งงอะไรคือไม่ลามไฟ ช่างที่มาติดตั้งเขาให้ test นะตอนจะตรวจรับงาน เขาให้เอาไฟแช็กเนี่ยลนเลย เอาไฟแช็กลน แรกๆเนี่ยมันไม่ติดนะ คือถ้าเป็นม่านทั่วไปเป็นผ้าทั่วไปเนี่ยลนนิดเดียว แป๊บเดียวมันติดแต่ตัวเนี้ยลนอยู่ระยะแรกเนี่ยมันไม่ติดแต่ว่าเกิดเรายังเขาบอกช่างเขาบอก มันไม่ติดแต่พี่ลองอีกนิดเดี๋ยวมันจะติดผมก็ จ่อเลยไฟแช็กจ่อมันติดไฟติดแต่พอมันติดมันไหม้ตรงที่เราจ่อเสร็จแล้วล่ะแล้วมันก็ดับลงมันไม่ลามไปส่วนอื่นๆนั่นคือคำว่า ไม่ลามไฟปลั๊กตัวนี้เหมือนกัน เขามี safety หลายชั้นเนาะอย่างที่บอกนอกจากจะมีฟิวส์กัน overload มีแผงวงจรกัน overload แล้วใน worst case จริงๆเกิดความผิดพลาดแบบร้ายแรงจริงๆปลั๊กมันเกิดไฟไหม้มันก็จะไหม้แค่ตรงนั้นแหละมันจะไม่ลามพรึบ นี่คือมาตรฐานความปลอดภัยที่เขาให้มานะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองใช้งาน ลืมบอกตัวเนี้ย output สูงสุดได้ที่ 2,200 วัตต์นะครับ แปลว่าผมสามารถเอาปลั๊กตัวนี้ไปพ่วงแล้วใช้งานโต๊ะเลื่อย DWE 7492 ได้เลยเพราะว่าตัว 7492 เนี่ยมันใช้ไฟ 2,000 วัตต์ ลองใช้งานกับโต๊ะเลื่อย DeWalt DWE 7492 กันอันนี้ปลั๊ก SunTech เนาะ โต๊ะเลื่อยตัวเนี้ย 2,000 วัตต์นะครับ มาลองดู โอเคใช้ได้ไม่มีปัญหา ก็เหมาะนะครับถ้าเกิดเราจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าสัก 2,000 วัตต์ปลั๊กก็ควรจะสักเกิน 2,000 ขึ้นไปสักนิดนึงอย่าใช้ที่ red line ซะทีเดียว แล้วก็ ช่องพวกนี้เดี๋ยวจะลองชาร์จโทรศัพท์ดูเนาะ ปลั๊กพ่วง SUNTECH มีรับประกันให้ 2 ปีนะครับ และเช่นเคยผมไม่ได้มีสินค้าขายเนาะ ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านที่มีขายไว้ให้ในคำบรรยายของวิดีโอ